พยานเท็จติดคุก 5-7 ปี นะครับและยิ่งพยานนะครับโดนทนายนะครับให้พูดตามคอนเซ็ปต์ อันนั้นยิ่งหนักนะครับเพราะเขาไม่ได้สนใจพวกคุณอยู่แล้ว นะครับ ฟังให้ดีๆฟังชัดๆ ผมยังงงเลยเฮียเขาบอกหายตอน8 โมงเพราะในเวลาห่วงนั้นน่ะมันมีแค่ 8:50 นะครับที่จะพูดถึงได้ เข้าใจยัง พอใจเรื่องอะไรอ่ะนะครับเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับในข่าวทุกช่องเขาก็ออกนะครับว่าน้องสะดุ้งเป็นคนบอกเองว่าน้องหายประมาณ 8:50 ซึ่งเป็นเวลาที่รู้สึกตัวจากการตื่นหรือไม่ตื่นหลับหรือไม่หลับ เข้าใจหรือยัง เดี๋ยวรอเขาสืบจำเลยนี่ อันนี้ล่ะสนุกนะครับ แล้วขอโทษนะฝ่ายโจทก์เขาไม่มีมากระตกกระตากแบบนี้ไม่มี นะครับไม่มี ผมจะบอกให้ ไม่ว่าใครเขาก็ถอยหมดพอคดีตัดสินปุ๊บตรงเขาก็ไปกันหมดแล้วผมก็ไปผมจะไปอยู่ทำเชี่ยอะไรอะนะครับ เขาตัดสินแล้วอะนะครับผิดถูกเขาก็บอกไปแล้วความชัดเจนอยู่ที่ศาล นะครับใช่สอบปากคำโจทก์เฉยๆนะครับ เพื่อจะเอาข้อมูลไปหักล้าง เข้าใจไหมฮะ นี่ยังไม่ทันเริ่มไปไหนเลยมีทั้งหมอ นะครับมีทั้งวิทย์ นะครับ นี่ยังไม่ทันไปไหนเลยไปสะกิดออกมาหมดเลย แต่ก็ดีนะ อัยการเขาจะได้รู้ว่าคุณก็มีนะเขาจะได้รู้ว่าคุณมีอาวุธอะไร เข้าใจป่ะ และสิ่งสำคัญนะไอ้ที่บอกว่าอะไรนะมีพยานเด็ดนะครับ คนถ้าเขามีพยานเด็ดจริงๆเขาไม่มานั่งพูดหรอกครับ เข้าใจไหม ในตามจิตวิทยาเนี่ยผมเห็นพูดกันเยอะมากโอ้มีพยานปากเอกมีพยานเด็ดมีนู่นมีนี่ นะครับมันตรงกันข้าม คนบ้าอะไรนะครับมีพยานเสือกมาบอกเขาด้วยนะ ฮะ นะครับมีพยานเด็ดแต่มาบอกเขาว่ามีพยานเด็ด นี่ก็รู้แล้วว่าตอแหลนะครับเข้าใจไหมตอแหล <laughs> เข้าใจไหมไม่มีหรอกนะครับเขามีแต่เก็บเงียบเขาไม่บอกใครเคยเห็นฝั่งโจทก์เขาเอาออกมาพูดบ้างไหมล่ะกูเห็นมีแต่ฝั่งจำเลยพูดกันไปเป็นมู่เป็นตุเป็นตะเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้ โอ้โหมีแต่กูรูทั้งนั้นเลยทุกวันนี้กูรูมาอยู่ข้าง นะครับพวกกูรูมาอยู่ข้างตัวจำเลยทั้งหมดเลยรู้ทั้งทุกอย่างแต่ไม่ได้ไปเหี้ยอะไรไม่ได้ลงสืบไม่ได้เหี้ยอะไรดูตามช่องเรา นะครับได้รับข่าวดีผมก็เห็นหน้าผมก็เห็นมันเล่นข่าวดีอย่างนี้ตลอด ผมก็เห็นเวลาไปศาลทุกทีมันก็บอกข่าวดี นะครับผมก็เห็นมันก็พูดอย่างนี้มุกเก่าๆนะครับมีไหมที่มันมีไปศาลทุกครั้งไม่มีข่าวดี คนบ้าอะไรจะเอาข่าวร้ายมาบอกนะครับมันก็ต้องข่าวดีอยู่แล้ว นะครับเพื่อทำให้ FC ใจชื้น เข้าใจยัง เขาเรียกว่าหน้าชื่นอกตมนะครับเข้าใจไหมหน้าชื่นอกตม เขายังไม่ได้ตัดสินเลยทุกคนแหมแต่นั้นก็ดีใจนี่ก็ดีใจไอสัตว์เขาเพิ่งสืบโจทย์เอง เขาเพิ่งสืบโจทย์ เขายังไม่ได้สืบจำเลย เขายังไม่ได้สืบจำเลยเลย จริงๆผมก็งงนะเอ้าไอ้เหี้ยเขายังสืบโจทย์อยู่เลยพวกมึงดีใจอะไรกันเนี่ยเขายังสืบโจทย์อยู่เลย นะเดี๋ยวเวลาเขาสืบจำเลยดีใจบ้างนะ เวลาที่เขาสืบจำเลยอ่ะดีใจกันบ้างนะไม่เอานะอย่าออกลูกร้องไห้นะไม่เอานะ ยังไม่ถึงเวลาเลยนะครับตัวเจ้าตัวเองไปนั่งอยู่เฉยๆนะครับไปนั่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคุยอยู่สองคน นะครับ ชีวิตไม่เคยอยู่บนบัลลังก์นะครับไม่เข้าใจ